ข้าหวังว่าข้าจะไม่หิวไปอย่างน้อย 2-3 วัน ฮึ ข้าคิดว่ามันน่าจะได้ผล ขั้นที่หนึ่งเป็นการสร้างรากฐานโดยมุ่งเน้นไปที่จิตใจ ขั้นที่สองเป็นการมุ่งเน้นไปที่ร่างกายเพื่อเสริมสร้างความทนทานและพลังของร่างกาย ขั้นที่สามเป็นการมุ่งเน้นไปที่เทคนิคเพื่อเสริมสร้างวินัยและความสามารถ ถึงข้าจะใช้เวลาถึง5 ปี แต่ข้าก็ไม่สามารถเข้าถึงมันได้ด้วยพลังของตัวเอง เอ๋ 10 วันต่อมา ขออภัย
นั่นใช่หยางเทียนหยูหรือเปล่า จริงด้วย เป็นเขาจริงๆ
เขาอยู่ในขั้นที่สี่ของระดับจิตวิญญาณแล้วด้วยละ
เขาอยู่ด้วยแบบนี้อันดับที่หนึ่งของพวกเราคงหมดความหวังแล้วล่ะ
ก็ไม่แปลกหรอกแม้ว่าเขาจะอยู่ในขั้นที่สี่ของระดับจิตวิญญาณ แต่เขาก็ยังเป็นเพียงแค่เด็ก ดูอย่างต้วนอยู่ชวนสิ เขาเองก็มาที่นี่ตั้ง6 ปีได้แล้วมั้ง ถึงเขาเป็นแค่ศิษย์ทั่วๆไป แต่ว่าเมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมา อยู่ดีๆ เขาก็สามารถเอาชนะศิษย์ชั้นในได้เป็นจำนวนมาก ไม่ใช่ทุกคนที่จะแข็งแกร่งในช่วงเริ่มต้น บางทีอาจจะมีคนที่มีพลังระดับตำนานอยู่ในหมู่พวกเขาก็ได้
งั้นหรือ แต่ว่านั่นก็ไม่ได้มีประโยชน์กับข้าสักนิด
แน่นอน คู่ต่อสู้ของข้าในรอบนี้คงจะเป็นต้วนหยูชวนและหยางเทียนหยูสินะ
ทุกคนเงียบ
เฮ้ นั่นมันผู้อาวุโสสูโล่นี่นา ไม่ใช่นางเป็นผู้อาวุโสชั้นในหรือ แล้วนางมาทำอะไรที่นี่ นางเข้านิกายตอนอายุ10 ปี แล้วพออายุ12 ปี นางก็สามารถเข้าชั้นใน และพอนางอายุ15 ปี นางก็สามารถเข้าสู่ชั้นกลางของนิกาย นางคืออัจฉริยะเหนืออัจฉริยะ
ยินดีต้อนรับสู่การทดสอบเลื่อนชั้นของนิกาย กฎนั้นก็ง่ายๆ เดินเข้าไปในประตูที่อยู่ข้างหลังข้า และออกมาจากประตูที่อยู่อีกด้านหนึ่ง การทดสอบมีเพียงเท่านี้
การทดสอบที่ง่ายเช่นนี้ ทุกคนจะต้องผ่านการทดสอบเป็นศิษย์ชั้นในแน่ๆ
แต่แน่นอนว่ายิ่งพยายามมากเท่าไหร่ รางวัลที่ได้ก็จะมากขึ้นเท่านั้น ดังนั้นแล้วพวกเราจึงได้เตรียมรางวัลที่แตกต่างกันที่จะมอบให้พวกเจ้าทุกคนที่ผ่าน ใครก็ตามที่ได้อันดับหนึ่งจะได้รับรางวัลเป็นเคล็ดวิชาพิเศษที่แม้แต่ศิษย์ชั้นในเองก็ไม่ได้รับอนุญาตให้เรียนรู้ และจะได้รางวัลพิเศษอีกอย่างหนึ่งด้วย
พวกเราลุย เอ้า รางวัลพิเศษนางหมายถึง